และนี่คืออีกหนึ่งกฎทองของการส่งออกนะคะทุกคนส่งออกมาง่าย ถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าได้นั่นเองนะคะคุณขายของต่างประเทศใครๆก็อยากขายนะคะ แต่ขายแล้วเก็บเงินไม่ได้ มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ทุกคนฉะนั้นคุณจะมีวิธีการแบบไหนในการที่จะเรียกเก็บเงินลูกค้าก่อนที่จะโหลดของได้นะคะคุณจำไว้เลยค่ะ เก็บเงินลูกค้านะคะ พี จี มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ที่จะผลิตสินค้านะคะคุณ หลังจากนั้นบอกลูกค้าไปเลยว่าก่อนโหลดสินค้า สาม วันล่วงหน้านะคะ ลูกค้าจ่ายเงินมาละอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ เพียงแค่นี้คุณก็ไม่สุ่มเสี่ยงในการที่จะ เก็บเงินไม่ได้นั่นเองนะคะคุณเซมิไลฟ์ทุกวันนะคะคุณ แต่ละวันก็จะมีโปรแกรมการไลฟ์ที่ไม่เหมือนกันวันจันทร์คือโมเตโรรุนะศาสตร์ตัวเลขแห่งการส่งออกนะคะคุณ และวันอังคารคือภาษาอังกฤษเพื่อการส่งออกนั่นเองนะคะคุณ ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายนะคะคุณ เพียงแต่คุณรู้ว่าใช้ศัพท์การส่งออกเป็นแค่นั้นเองนะคะคุณ เซนจะสอนคุณเรื่องศัพท์การส่งออกทุกๆวันอังคารนะคะคุณ ส่วนวันพุธเราจะมาดูไอเดียของการส่งออกกันว่า เอ๊ะเรามีไอเดียอะไรบ้างที่จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แชร์ให้ฟังกันฟรีๆเลยนะคะคุณว่าผู้สำเร็จการส่งออกเขาทำส่งออกกันได้อย่างไรนั่นเองนะคะคุณ และทุกวันพฤหัสที่คุณพลาดไม่ได้เลย ก็คือสิ่งนี้นะคะคุณเซนจะพาคุณทัวร์ทัวร์ต่างประเทศนะคะคุณทัวร์ว่าประเทศนี้จังหวัดนี้อำเภอนี้ตำบลนี้ของประเทศนั้นๆ เขาต้องการสินค้าไทยอะไรบ้างนั่นเองนะคะคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าส่งออกมันง่ายถ้าคุณรู้กลุ่มตลาดเป้าหมายด้วยนะคะคุณ และทุกวันศุกร์นะคะคุณจะเป็นการสอนเรื่องเทคนิควิธีการทำการส่งออกยังไง ให้ตัวเองไม่ขาดทุนนะคะคุณ มาเจอกันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทุกวันนะคะ ส่วนเสาร์กับอาทิตย์นี้รอติดตามนะคะ กดไลค์กด see first กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าเซนจะมี special ร้อยอะไรให้คุณฟังในทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะคุณสี่ทุ่มครึ่งเวลาเดิมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่งออกมาง่ายมาเจอกันสี่ทุ่มครึ่งนะคะคุณ มีคำถามสามารถถามไว้ในใต้เมนนี้ได้เลยนะคะคุณ หรือจะ add ไลน์แอดมาคุยกันนะคะไลน์ โอ เอ นะคะคุณที่แอดนำหน้านะคะ A J I N T I นะคะ A อเมริกานะคะ J Japan นะคะ I อินเดีย N นอร์เวย์นะคะ T Thailand A อเมริกา I อินเดียนะคะคุณ สะกดว่าอาจินไตนั่นเองนะคะคุณ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเป็นผู้ประกอบการไทยที่ส่งออกไปไกลได้ทั่วโลกนะคะคุณ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังวิ่งหาสินค้าจากเมืองไทยอยู่นะคะคุณ คุณเริ่มออกมาทำการส่งออกออนไลน์กันได้แล้วนะคะคุณ เยี่ยมไหมคะ แล้วเจอกันค่ะ AjintaiZen นะคะคุณ สอนการส่งออกนะคะ ทุกวันสี่ทุ่มครึ่ง เพราะส่งออกนะคะ อยู่ที่ mindset ค่ะคุณขา เดี๋ยววิธีการตามมาเอง มาหาวิธีการทุกวันนะคะคุณ แล้วเจอกัน Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ